มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รัฐบาลแจงแล้ว โครงการแจกเงิน 3,000 ยังไม่อนุมัติค่ะ สำหรับใครที่รอโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลกันอยู่นะคะใจเย็นๆกันก่อนนะคะ ล่าสุดนี้รัฐบาลแจงแล้ว โครงการแจกเงิน 3,000 ยังไม่สรุป เป็นเพียงข้อเสนอเท่านั้นนะคะ นายอนุชา บูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ชี้แจงถึงมาตรการช่วยเหลือประชาชน ด้วยการแจกเงินคนละ 3,000 บาทจำนวน 15 ล้านคน ระบุว่า เป็นเพียงหลักการเบื้องต้นที่ทางกระทรวงการคลังได้นำเสนอต่อ ศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ หรือว่าสบส.อยู่ระหว่างการจัดทำรายละเอียดโครงการซึ่งยังไม่ได้ข้อสรุป และยังไม่มีการอนุมัติใดๆนะคะ แต่จะมีการนำเสนอต่อที่ประชุมสบส.ใน 2 สัปดาห์หน้าค่ะ โดยโครงการนี้ตั้งใจให้ครอบคลุมผู้ประกอบการรายย่อยมากที่สุด และดำเนินการอย่างรอบคอบเพื่อประโยชน์ต่อประชาชนสูงสุดนะคะ เมื่อกระทรวงการคลังได้ข้อสรุปจะนำเสนอเพื่อขอมติจากสบส.และนำเข้าที่ประชุม คณะรัฐมนตรีเพื่อให้ความเห็นชอบต่อไปค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หากมีความคืบหน้าทีมงานของเราจะรีบนำมาอัปเดตทันทีนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ